สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน พระประจำวันเกิดคือ ปางป่าลิไลหรือบางท่านก็เรียกว่าปางป่าเลไลนะคะ พุทธคุณของพระปางป่าลิไลหรือปางลิไลนี้บังเกิดอำนาจบารมีนะคะ ปกป้องจากคุณไสยเวทมนต์ดำต่างๆ บทสวดของพระประจำวันเกิดของวันพุธกลางคืนนะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคะพุทธปันทูธรรมวะคะสิบสองจบนะคะ ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษ ควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะ เพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไร สีอะไรเหมาะกับเรา สีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดี เราควรละเว้นไว้นะคะอ่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สามสิบ ปี สามสิบเก้า ปี สี่สิบแปด ปี ห้าสิบเจ็ด ปี หกสิบหก ปี สีที่เป็นเดช หมายถึงสีที่มีอำนาจ มีวาสนา มีความก้าวหน้า มีความน่านับถือ น่ายกย่อง ให้ใส่สีชมพูไป ไปหาความสำเร็จ ลาภผล ความเจริญ มีโชคมีลาภ มีความสุข ให้ใส่สีเขียวไป ไปหาเรื่องเงินทอง ความมั่นคง เลือกสวนไร่นา ที่ดิน ทรัพย์สิน มรดก ให้ใส่สีเขียวไป ไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ พึ่งพา ตำแหน่ง หน้าที่ การงาน ให้ใส่สีเทา และสีดำไป สีที่ไม่ควรใช้เลยปีนี้นะคะ เป็นความอุปสรรค ความยุ่งยาก ความเดือดร้อน เสียหาย ศัตรูคิดทำร้าย อับเฉา อาภัพ ไม่ควรใส่สีฟ้าเลย จะเสริมดวงชะตา ได้อย่างไร นะคะ เขาบอกว่า ให้ปล่อยสัตว์ หน้าเขียง หรือปลาหน้าเขียง ทำบุญด้วยอาหารมังสวิรัติ ทำบุญด้วยผ้าไตร รองเท้า สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยพระปางลำพึง เจ้าแม่ทับทิม เจ้าแม่อุมาเทวี ด้วยกุหลาบ ด้วยนม นะคะ สำหรับดาวศุกร์เสีย ให้ระวังในเรื่องของความรัก จะป่วย จะมีปัญหาเรื่องเงิน ให้ระวังนะคะ สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ